โอ้ <laughs> อะไรวะ
โย
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วอายุเท่าไหร่แล้ว
10 ขวบครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนสบายดีกันไหมครับ
ครับแต่ก็อยากจะบอกนะฮะ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ Yeah, Endless Tower, let's go.
อ้อ
Let's go.
อยากจะพูดอะไรไหมอยากจะพูดอะไรไหม
รอติดตามผลงานพวกเราได้เลย
ครับ Phonologue Artist
<laughs>
ก็จะมีงานออกมาแล้ว
ครับผม
อีกสักพักหนึ่ง รอดูกันได้นะครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ในเพจ YouTube 4NOLOGUE ไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ลงแน่นอน
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
เขาห้ามพูดชื่อช่อง
พูดชื่อช่อง
เขาห้ามพูดชื่อแพลตฟอร์ม
ทำไมอ่ะก็
พูดไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ช่อง 4NOLOGUE ไง ห้ามพูด 4NOLOGUE เหรอ
ไม่หรอก
ผมไม่ได้พูดอะไรผมไม่ได้พูดอะไร ผมไม่ได้พูดอะไรผมไม่ได้พูดอะไรอ๋อฝากกด
เมื่อกี้
follow channel V Live ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ลงในนี้แน่นอน
เออแก้เกมแก้เกม
อันนี้ได้ครับอันนี้ได้ครับ
Having fun.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
So
ครั
we want to greet you guys.
บ
ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
อย่าลืมพรุ่งนี้นะครับมี vlog ของพวกผมนะฮะ
ของใคร
ของปอร์เช่
ของผม vlog mystery box อันที่2ครับผม
อ๋อของคุณ ได้ครับ
รอด้วยนะครับ Tomorrow we have a mystery box for me. You guys have to watch, so follow the page hard and you will see me doing some, yeah, see me doing something. So take care, guys. We gonna go.
Gotta go, gotta go, gotta go.
เจอกันนะครับ กันตะโกยนะ
Bye bye.
กาตาโก
<laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดี